เมนูแซ่บนัวน้ำลายย้อยนะคะ ก็จะเป็นกุ้งดองนะคะ กับหอยนางรมสดๆที่เราได้มากินกับน้ำจิ้มแซ่บๆก่อนอื่นเราจะล้างกุ้งด้วยโซดาเย็นๆให้มันพักให้มันชื่นใจนะ ก็คือเราจะเอากุ้งทะเลมาดองไม่ใช่มาดอง <laughs> มาล้างในโซดาเย็นๆก่อน เพื่อที่จะสลัดคราบเมือก แต่อันเนี้ยเราต้องเลือกกุ้งที่สดนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีเชื้อโรคอยู่ดี เพราะว่าโซดาไม่สามารถทำลายเชื้อโรคใดๆได้นะจ๊ะ ที่เรามาแช่โซดานะคะ ลดกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความกรอบให้กุ้งด้วยนะ ต่อมานะคะเราล้างไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็มาสะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ เราก็จะมาพักให้มันแห้งๆเลยนะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะ แห้งแน่ๆนะ โอเค แห้งแล้วเราก็จะมาดองน้ำปลากันนะคะ ลืมเอาเส้นดำที่หลังกับที่ท้องกุ้งออกด้วยนะคะ เวลาทานจะได้สบายใจ ส่วนน้ำปลากวนนะคะ สูตรเล็กมากก็จะมีน้ำปลา1ถ้วยน้ำเปล่าครึ่งถ้วยน้ำตาลมะพร้าว1/4ถ้วยน้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะจ้ะ เราก็จะมาคนๆให้มันทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็กดให้น้ำมันปริ่มๆตัวกุ้งพอดี แล้วเราก็จะไปพักในตู้เย็นนะคะ ประมาณชั่วโมงนึงคราวแม่หอยนางรมของเรานะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อ หอยนางรมประมาณ1ถ้วยที่เขาขายกันปกตินะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงแล้วก็จะคนๆนะคะภาพคนดิฉันหายนะคะ เราก็จะคนให้มันเข้ากันเพื่อให้มันดูดซับเอาสิ่งสกปรกทั้งหลายออกมานะคะ น้ำแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างสีขุ่นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตกใจก็ทำไปประมาณ 1-2 น้ำ ก็ทำจนน้ำมันใสอะค่ะนางรมนี้ได้จากประมงเล็กนะคะ จากทางใต้จากทางสุราษฎร์มาสดๆแน่นอนนะคะ เราก็จะล้างทีนี้น้ำใสแล้วใช่ไหมเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปให้มันเย็นชื่นใจต่อไปนะคะ หอยเราก็จะพร้อมเอาไปยำแล้วจ้า กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้ามายำไปพร้อมกันนะจ๊ะ